ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์ปีก่อนๆ ตอนนี้เราคงไปเที่ยวกันอยู่ที่ต่างประเทศครับ สถานการณ์โควิดปีนี้คงเป็นอีกปีที่ช่วงสงกรานต์เราบินไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ แต่มันมีสายการบินหนึ่งที่มอบพาสปอร์ตให้คุณออกไปเที่ยวต่างประเทศได้ในช่วงเดือนเมษายนปีนี้
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบิน Tinder Airways เที่ยวบินที่ TD 123 ที่จะพาคุณเดินทางไปปัดขวาหาเพื่อนใหม่ทั่วโลก อีก 15 นาที เราจะมีกิจกรรมสนุกๆ พร้อมแจกของรางวัลมากมาย โปรดสวมหน้ากากอนามัยให้พร้อม แล้วอย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อความเข้าใจของทุกท่าน ขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังจะสาธิตวิธีการใช้ Tinder Passport ขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจขณะสาธิตวิธีการใช้นะคะ
และนี่คือภาพกิจกรรมสนุกๆของ Tinder Airways ที่ช่างชุ่ย โหลด app มาใช้ Tinder Passport แล้วมาบินด้วยกันนะครับ